นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง wave ที่ 56 แล้วนะครับ Juggernaut Astro Toilet กำลังเบิ่มฐานแล้วนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะเบิ่มไหม แต่ว่าที่รู้ๆคือผมวางไม่ได้แล้วนะ ผมขี้เกียจไปหยิบข้างนอกแล้ว โอเค Astro นี่ก็ป้องกันดูดิ เลือดเป็นล้านเลยนะครับ แค่นี้มันยังเอาไม่ไหวเลยพวกไททันอะ Titan Cameraman เอามา slow นะเพื่อนยังอัพไม่ตันเลย แล้วซันต้าเพื่อนลบยังอะผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค Astro กำลังเบิ่มฐานแหละ ตัวนี้ทีเดียวนี่ทำฐานแตกได้เลยเนี่ย โคตรถึกเลย ฟิวเจอร์มันยังเอาไม่อยู่เลยอีกแค่นิดเดียวเลยนะเพื่อน อีกแค่นิดเดียวนะ แต่ถ้ามันเป็น God Golden นะ มันตายก่อนเข้าฐานแล้วแหละ โอเคครับ แตกแล้วครับ สวัสดีครับนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง wave ที่ 50